นี่สิโยนาไว้ก่อน เสาะศอกสอละเดินดันต่อไป สัมบัติกวัดสิลีลาเข้าไปเข้าเดินนี้เดินน้อไม่สูงเจินเคยไม่ตันดาแวนภูมิ น้ำหลวงโยไปดังวูแววเอิบ มึงว้าวเสียงจะวัดว้าวแววบึมกะนอไม่บึมแวบ่าวจะโบละเวละอกเวเวเวละวัดบึมบำมาจำไม่ตองต่อยเขา เราเดินเดี่ยวไปเขียวไฟไล่ลม เราเดินเดี่ยวไปเขียวไฟไล่ลม ชมทุ่งศอกทุ่งโซละเกินสง่ามีงามตา มีผาควายข้ามาข้ามาตาที่ล้านสองน้ำ พัดตองมาดังเวลาเทินแข้ง เสียงกงเตละวือละวันตามของตาที่มองแลละประสองเพื่อนำมาลำมาลำ ฟังเสียงมันหมดตามมาก่อนผู้ตาประสอนเยี่ยมพอคนเดียวพอรอรุ่งได้ไม่ตามคันลันพา ลังลูกนั้น ลังลูกนั้นเดิมสูงตัวเพียงผาไปเกือมางงงงงกำลังลูกกุ้งเวียนวูละโงละงามมาตามมาตามกะโอละฟังเสียงน้ำไปตามผู้ดังเพิงไหลทันแลนเอิดเตมาตามมาตองต้อยหิน นับว่าสิไปห้วยห้อมจอมเขากะผู้ละเงาละผู้ละหอละกอละกงจะวงตังกะผู้ละคำไม่เข้าขอไม่เข้ามาทองซองซอ มีเขาวง มีเขาวันแดนเหล่าตะนาวสีที่ตะเขตจะพระมาไปแดนดาวไปเอาไทยหีบาไลเขาพาแม่ข้ามาตามเพลอยสัน เขาพระบาท เขาพระจันทร์ เขาพระนอน มีเขาพระงามเนื้อมันมีเขาแก้วแดนเจไม่ร่มแบง ผู้ผาไดแม่นผาแดง มีผู้หอโอละแม่นละผู้หุง ผู้พุงผู้พานผู้ลานผู้ผาละผู้กะดีไปแขนทองกะดีผัดลมพัดทองกะดิ่งยาวยาวเสียง ลมพัดเตียงลมพัดเตียงละไม้ใหญ่ในเขาละผู้กะเดาจะผู้ผากจะบากจะเบิ่งละเวียนเมื่อละขึ้นไปทางเทิงแล้วไปเหลียหาลงมาลมสวดจุ่มกุมมาทางใจแว่นดง น้ำแตกคงละวืนวันดันหินกะเด้อมีลิ้นบะลงในผู้แลนละเรละปิวทากะโอมีทางเที่ยวออกมาจอมาดอกไปคอยดำ มีน้ำทางต่อมาดังตัวผสมติ่ง เสียงตุ้มติ่งเสียงตุ้มติ่งมาติ่งตุ้มตามเขาบักลำมาส่งละแวพักกะเบิงกระโดดไปข้าวละกะโอละซอยอ้อยหูจะผู้ทุนภาคนั้น การไกลกาละเป็นการไกลผู้ พัดภาคสู่ละไกลห่างหัดเสน่ห์ละอกที่พังหักไปห่างนางขึ้นบ้านมา นั่นแล้วสิพานางกลับเจ้าเอาละเนาะออมน้องสิพาลันดงเดินคณะนวลนวลมวนมวนไว้ก่อนเท่านี้นะ